ตอนนี้ครับผม เรากำลังจะไปหาดไตรตังอย่างที่เราบอกครับดูสมาชิกของเราก่อนดูสมาชิกของเราก่อนแต่ละคน แต่ละคน
ภูเก็ตนะคะ
สวัสดีภูเก็ต หาดไตรตังหาดไตรตังเป็นหาดส่วนตัว
นู่นไตตังบีดนู่นนะคะ
กึ่งส่วนตัวซึ่งคนไปน้อยแล้วคนไม่ค่อยรู้จัก
ป้ายใหญ่เลยป้ายใหญ่ ป้ายใหญ่ป้ายใหญ่
ไตรตังบีด
ไตรตังบีชไตรตังบีช
เชื่อได้ยังครับ
เชื่อ
บรรยากาศคิดดูว่าบรรยากาศดีขนาดต้องเปิดกระจก อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับน้องหวาน
สามสิบสอง
สี่สิบ
สามสิบสององศาซึ่งว่ากำลังดีกำลังดีในการที่เราจะลงไปเล่นน้ำ
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
ใช่แสงแดดดูดิ
อ่ารั่ว
อ่อนอ่อนอ่อนมากทุกอย่างลงตัว
ที่เปิดกระจกนะครับไม่ใช่อะไรไม่ใช่เอาบรรยากาศแล้วแอร์เสีย
แอะ เอาครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่หาดว่ามันจะเป็นยังไงสวยขนาดไหนไปเลย
วู้ฮู้
หาดพาราไดซ์หาดพาราไดซ์ซูมออกมาซูมออกมาว้าว วัดหลวงพ่อข้างหลังมึงด้วย
เห็นแล้ว
ถึงแล้วครับผม
เราจะไปดำน้ำกัน
หาดพาราไดซ์ ดูจากตรงนี้นี่ให้ดูบรรยากาศจากตรงนี้ก่อน
เราจะมีภารกิจนะครับ
สูงเข้าไปอาจจะเห็นต้นไม้เล็กๆเชื่อว่าเป็นหาดที่แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเคยเล่นน้ำเลย
อุ้ยตายตาย
เพราะถ้าคนไม่รู้เนี่ยไม่สามารถจะมาได้จริงๆเป็นหาดส่วนตัว
เด็กถิ่นเท่านั้นฮะเนี่ยเด็กถิ่น
ฮะเด็กเด็กถิ่นเด็กถิ่น
เด็กถิ่น
เด็กถิ่น นี่แต่นี่เด็กถิ่นกว่า
อ่าระวังรถนะคะ
ถิ่นตัวจริง
เด็กดำอ่านี่ท่าเดียวกับเอเอ
โซโซกมานะคะอย่า ระวังพี่ชายระวังรถนะคะ
ระวังรถน่ะ ตอนนี้พี่ชายไม่รู้พี่ชายเป็นอะไร
เฮ้ยแก
อีเลย
มีอะไรจะบอก
งึมงึม
บอก
เฮ้ย
บรรยากาศดีแล้วแดดแดดดีมากแดดดีมาก
สมวิญญาณเป็นใจนะคะ
สปอตไลท์นี้
เฮ้
สปอตไลท์นี่แปลว่าสปอตไลท์นี่
แก
ปลอดไลท์
แสงไม่พอต้องใช้สปอตไลท์
เอาจัดไฟเหรอ
ได้ อันนี้ครับเวลาถ่ายหนังเราต้องใช้นี้ส่องหน้าพิธีกรนะฮะ
ตอนนี้ขอส่งวิญญาณเป็นใจนะคะ
เอ้ยระวังหัวระวังมันแหลมแหลม
เฮ้แก
ก็นี่
เฮ้
เฮ้ยมันผุ
เวลาถ่ายก็ไม่มีใครถือนะถือเองส่องสปอตไลท์นั่นเองอย่างนี้เลย ก็
ของพี่กุ๊กไม่ต้องใช้ค่ะของพี่กุ๊กมีดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้
เราก็จะ คือคิ้วแหว่งแหละ
เฮ้ยนี่น้ำตายนี่
อ่าลองไปดูกันลองดูกัน เอา เต่าจริงไหมเนี่ย
เป็นชิ
เต่าปลอมนี่
เหมือนของจริงเลยอ่ะ สองดูดิ
จะติดสปอตไลท์มา
เจ๋งมากเลยว่ะที่เนี้ย เอ้กูมีแค่นี้นี่กูกูพอใจแล้วอะ
กาด
งึมงึม
ให้ใครอ่ะ
โอ้โหแม่งกั้นสังกะสีกันเลยเนี่ย
ตอนแรกยังไม่ได้กั้นเหรอตอนมึงอะ
เออโล่งหมดเลยเป็นที่ของเขาเอาของเขา
จริงเหรอที่ขายไปกี่ล้านนะ
เนี่ยมีแม่ง
อายุอยู่ไหน
นี่คือบ้านอายุธเหรอ
มิว มิวห้าหยุดทีแล้ว
หาอายุก่อน
ทีนึงก็ดีนะ
แล้วหมิวจะเล่นยังไงก็ไปเล่นหน้าหาดตรงนู้นเลย
อุ้ยฟ้าฟ้าเต็มเลยตัวเอง
ต้องไปเล่นหน้าหาด
เห็นปะ
ตรงนี้หน้าโหนมากเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราจะไปเล่น
กิ่งมันไม่แข็ง
เนี่ยต้องไปเล่นตรงนู้นตัวเอง
ใช่
พิธีกร
โหมันกั้นคนทุเรศเลย
สาว คือ ใคร
อุ้ยมันอยู่มาขนาดนี้มันไม่แข็งก็บ้าแล้วแข็ง
ไม่รู้ น้ำทะเลสวยมากเดี๋ยวเรา
เหนียวเลย
แข็งครั้งที่แล้วพี่ยังไปดึงอยู่เลยตัวเองอย่าเถียงพี่ดิ
จะ ทำเป็นภารกิจนะครับ
ไปเล่นตรงนู้นไหม
ตรงมันโหนได้มา
<laughs>
ตามมาเลย
เชือกอะ
ไม่ได้
จริงป่ะ
เออ
แล้วแต่กูปีนขึ้นไปโดดเอานะ
เราจะต้องเตรียมตัวก่อน
แต่มันแต่มันเหนียวนะคะเพราะเมื่อก่อนมันเคยมีชิงช้า
อันดับแรก
เออมันจะไม่เหนียวแน่ดูต้นนี่ดูกิ่งนี่อ๋อย
จริงๆ เมื่อก่อนมันเคยมีชิงช้ายุทธทำไว้
บ้าคลั่งครับ ทะเลบ้าคลั่ง เด็กบ้า
เหนื่อยมาก
เด็กบ้า
ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้ก่อนเลย
โชว์วิชาตัวเบา โชว์วิชาตัวเบา โชว์วิชาตัวเบาครับ พลังเหลือ พลังเหลือ โชว์วิชาตัวเบา
โอ้โห
หัวมงเดี๋ยวหัวมงไอ้สัส
โอ๊ยหินบาดแก อะไรวะ
สาบผมกันข้างล่างแล้ว เฮ้ยอย่าถ่ายผม หน้าเตรียม ก่อนมาดึงคุณฟันธง
เอเคสี่เจ็ด
มาบีบให้